สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่อยู่ทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอมือถือก็ดี หน้าจอทีวีก็ดี หน้าจอไหนก็ดีกันไม่หมดเลย นะครับ <coughs> ก็ ในคลิปนี้ผมก็ จะมาสอนในเรื่องของการพันสายไฟให้แน่นให้ตึงขั้นเทพนะครับ แน่นยันนู่นเลยครับ ลูกหลานบวชเลยครับ ไปประมาณสัก สามชั่วอายุคนยังไงก็ไม่ขาด อ่ะ จริงไหมผมไม่รู้นั่นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ให้ถ้าเกิดให้ช้างดึงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขาดหรือเปล่าแต่คนดึงรับรองไม่ขาดแน่นอน ผมการันตีได้เลยนะครับซึ่งบางคนอาจจะ ต่อต่อสายไฟปั๊บก็อะไรครับมาขยุ่ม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 แบบนี้ <coughs> อายเลย <coughs> นะครับก็ขยุ่มขยุ่มกันแล้วก็เอาอะไรครับเอา เอาสกอตเทปพันนะครับไอเทปพันสายไฟพันนะครับซึ่งมันไม่ถูกในวันนี้ผมก็จะมานะครับบอกวิธีการในเรื่องของ การพันสายไฟให้แน่นนะครับขั้นเทพเลยนะครับอันนี้ก็ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับท่อหดนะครับท่อหดนะครับเพื่อให้มันดูสวยงามแต่ถ้าหากว่าเรา ไม่พันเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่สวยงามถ้าเกิดเราเราไม่ใส่ท่อหดเนาะมันก็จะไม่ไม่สวยงามอ่ะไม่ต้องชักช้าอะไรมากมายตอนนี้ผมปอกไปแล้วนะครับดึงเลยปั๊บ อึ๊บอ่านะครับ ปึ๊บ อืมเอากันเห็นเห็นเลยนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็พันแบบนี้นะครับ นะครับพันแบบนี้นะขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาว่าเป็น พันกันไปเรื่อยเลยนะครับ อ่านะครับเมื่อเราพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะนี่ฮะดึงยังไงก็ดึงไม่ นะครับดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะครับมันแน่นมากเลยนะครับมันแน่นมากเลย นะครับ อ่านะครับเมื่อเราพันแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อให้ดึงยังไงก็ดึงไม่ไม่หลุดนะครับอันนี้คือการพันแบบขั้นเทพเป็นเหนียวตึ๊บนะครับไม่ว่าจะดึงมาทางซ้ายไม่ว่าจะดึงมาทางขวานะครับดึงไปดึงมายังไงก็ไม่ขาดนะครับ อันเนี้ยนะครับเมื่อเราพันเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปถ้าหากแบบเนี้ย ถ้าหากว่าเราเอาผ้าพันเทปนะครับผ้าพันสายไฟเนี่ยนะฮะมาพันมันก็ยังไม่ค่อยสวยนะครับถ้าจะให้สวยก็คือเราต้องใส่ท่อหด ตัวนี้เข้าไป นะครับใส่ท่อหดไป นะแต่ท่อหดเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าอย่างเงี้ย นะครับมันอาจจะโหพอดีพอดีมากนะครับมันก็จะไม่สวยเราก็ต้องเอาท่อหดที่มัน สวยสักหน่อยนึงนี่เวลาตัดท่อหดออกมานะครับก็ให้มันเกินเกินไปหน่อยนึงหลังจากนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ท่อหดกันนะครับ นะฮะปึ๊บก็ใส่มานะครับ นี่นะครับมันก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะดูให้มันดูสวยนะครับมันจะได้เออเป็นมันจะได้เนียนขึ้นนะครับนี่นะครับ อ่าเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงครับเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไฟแช็กเนี่ยนะครับมาลน นะครับมาลนปุ๊บค่อยๆไหม้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะจะลนให้ดูนะครับแต่ว่าลนตรงนี้เดี๋ยวไอเดี๋ยวไฟมันจะ เข้ากล้องนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าลนข้างนอกแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ นะครับลนไฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับมันจะเหนียวแน่นมากนะครับดูนะครับนี่นะครับ นะฮะ มันจะแน่นมากเลยนะครับมันก็ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับ นะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการต่อสายไฟนะครับก็ต่อธรรมดานี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันสวยเราก็ใส่ท่อหดลงไปนะครับก็ ไว้เท่านี้นะครับสำหรับในคลิปการต่อสายไฟขั้นเทพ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 เลยนะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับสวัสดีครับ